สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เมียนมากำลังเผชิญกับวิกฤตความรุนแรงทางการเมืองและการทหารที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตประชาชน โดยการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาได้ทำลายความปลอดภัยของนักเรียนและโรงเรียนหลายแห่ง จนทำให้พวกเขานั้นต้องเรียนหนังสือในโรงเรียนหลุมหลบภัยที่เป็นห้องเรียนที่สร้างขึ้นด้วยคอนกรีตเพื่อความปลอดภัยจากระเบิดและแรงสั่นสะเทือน ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเมียนมาโจมตีโรงเรียนสองแห่งในหมู่บ้านไทยทับพิน เขตเขียวต่อรัฐยะไข่ โดยใช้ระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ ขณะนักเรียนกำลังนอนหลับในหอพัก เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีนักเรียนเสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด คน และบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ ราย ความรุนแรงนี้ไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตและร่างกายของเยาวชน แต่ยังสร้างความหวาดกลัว ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนต้องหาวิธีป้องกันและปรับสภาพแวดล้อมการเรียนการสอนให้ปลอดภัยที่สุด ในสถานการณ์เช่นนี้ โรงเรียนหลุมหลบภัยจึงถือเป็นทางเลือกเดียวที่นักเรียนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ นอกจากรัฐยะไข่แล้ว ภูมิภาคซากาอิงและพื้นที่อื่นๆในเมียนมา ก็เผชิญการโจมตีทางอากาศและความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่ง และมีผู้เสียชีวิต หกสิบสี่ คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยหก ราย การทำลายระบบการศึกษาส่งผลกระทบต่อเยาวชน และอาจทำให้ความรุนแรงยังคงดำเนินต่อไป หากไม่มีการสนับสนุนและมาตรการคุ้มครองจากชุมชนระหว่างประเทศ การโจมตีทางอากาศในเมียนมาไม่ใช่แค่ปัญหาด้านความปลอดภัย แต่ยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน และสิทธิในการศึกษาอย่างร้ายแรง การสร้างโรงเรียนหลุมหลบภัยเป็นความพยายามของชุมชนท้องถิ่นในการปกป้องเยาวชน และทำให้พวกเขานั้นยังคงมีโอกาสเรียนรู้ แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะเต็มไปด้วยความเสี่ยง